อุ้ยมาแล้ว <coughs> หวังว่าเกาะนี้จะไม่ตีกันเองนะกูเบื่อละกูอยากได้ของ โอ้หินตีบวก มีเฟซให้รับด้วยที่เกาะนี้กูไม่เคยมา แต่นี้ไม่มีอะไรเลยอุ้ยไก่ ไอ้เหี้ยโคตร โคตรเกาะเลยมึงให้กูตีไก่ชัวร์ตรงเนี้ย หายแล้ว แค่มาเยี่ยมเกาะนะนี่ไง ไปตีไก่เก็บอันนี้ได้มา5 อันแล้วมาแลกอ่ะ อะไรก็ไม่รู้แต่ต้องไปทำ ไก่ กูฆ่าไก่ ไอ้เหี้ยเมืองที่นี่ไก่ตายกี่ตัวแล้วเนี่ย เรียบร้อยแต่ นี่อันนี้ตีโคตรแรง โอ้โห 1,350 โอ้11ด้วย วิไก่ทอง ไก่ทองเพราะขนคนงามเพราะแต่งยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลา นี่ไง ได้เลย โคตรโคตรโหด
อย่าง
ไก่ทองคำ
ซื้อมาก็ได้
อีกกี่นาทีเริ่มดีกว่า30 วิ แต่ชุดนี้ไม่โคตรเท่นะนักเวทคนนี้ สกิน เอ๊ะทำไมกางเกงเขาต้องมีแต่เกงใน เฮ้ยเริ่มแล้วอุ้ยกูตี เจ้าพญาไก่ เจ้าพญาไก่โอก เอาไปเลยแอนติ เจ้าพญาไก่โอก โอ้แล้วตีแบบเข้าที่200ไอ้เหี้ย โคตรโหดเลยไอ้เหี้ยไก่เหี้ยอะไรเนี่ย ยอ ไก่โหดโหดไข่ เฮ้ย คลิปนี้จะต้องลงเป็นคลิปด้วยนี่ มีเสียไหมเหรอ ไม่นะ นี่คืออะไรไก่โกด เชี่ยไก่ยักษ์ไก่โกดแม่ปลาช่อน
กักใหญ่
ตายซะ เฮ้ยมีไก่ทองคำตรงนี้ ไอ้เชี่ยบอสไก่ บอสไก่ ดาบพลังลำแสงเลเซอร์ตีไก่แบบลำแสงเลเซอร์เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยโคตรโหดทุกคนลุมตีแม่ไก่ยักษ์ เฮ้ยมีไข่ด้วย โอ้โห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  แม่ไก่คุณนี่เฮ้ย อ๋อให้หนีเหรอ โอ้โห โอ้โห ล่าสุดกลายเป็นไก่ซะเองแล้ว โคตรมันเลยวะ ตีไก่ เฮ้ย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  เฮ้ยอย่าขวางเฮ้ย แป๊บ ตายยากสัตว์ เออกูจะตาย ทำไมเลือดกูเหลือ10,000เดียวนี่ เย้ ได้ขนไก่มาอัน อย่าบอกนะ ว่าเมืองนี้มีแค่นี้ เอ้ยได้มา5 ขน
เหรอ
สวัสดีครับ แลกได้เลย
อืม
อะไรวะ
สรุปพี่สั่งอะไรอ่ะ
กะเพราอ่ะดิ
<chuckles> จริงเหรอ
จริง แต่พี่จะกิน